สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ หมอเจี๊ยบก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ตรงนี้อย่างที่เราได้นัดกันเอาไว้ โดย Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหัวข้อ คนเก่านะ คนที่เงียบหายไปนะคะ กลับมาทำไมนะคะ และในใจคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตรงนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอ่ะโดย Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สอง ตัวเลือกนะ ที่จริงหมอเจี๊ยบก็อยากจะทำสัก สาม กองนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่เพียงพอนะ ถือว่าวันนี้ก็เอา สอง กองไปก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้อ่ะโดย Pick a Card ในวันนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ สอง ตัวเลือกนะ ได้แก่กองที่ หนึ่งกำไลสีเขียวนะคะ กองที่ สองกำไลสีชมพู นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดสายตาคุณและทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นกองที่ใช่ได้เลย สำหรับท่านใดนะคะที่เลือกได้แล้วนะ หมอเจี๊ยบก็จะแปะ Timestamp นะคะ ไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปให้คุณนะคะ แล้วก็จะคอมเมนต์เอาไว้ให้คุณด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะทีนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลย นะคะ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะเห็นไหม พลังงาน energy นะคะ ของท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งและช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร นะคะ ถ้าพลังงานตรง energy ตรงนะ เราก็ไปกันต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆได้ หรือไม่ก็เลือกกองที่สองก็ได้เหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ พลังงานของคุณ energy ของคุณ นะคะ สักหกใบนะคะ ตรงนี้นะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้อ๋อนะ Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเปล่าคะ คะตรงนี้ ช่วงนี้มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณหรือเปล่า หรือเป็นช่วงที่มีใครบางคนที่กลับมาง้อมาขอคืนดีคุณ เขาติดต่อมาหาคุณหรือยังคะตรงนี้ อ่ะ Seven of Cups นะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าคุณเนี่ยนะคะ ดวงมีเสน่ห์มากๆเลยนะนะคะ มีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะนะคะ บางคนบางท่านคือมีทางเลือก มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือบางคนบางท่านช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆได้เลย นะคะ ตรงนี้นะ หรือบางคนบางท่านความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะ เจอความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ นะคะ ตรงนี้ อ่า King of Pentacles นะคะ อืม ราชาถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะ อืม พลังงานตรงนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเจอความสัมพันธ์ที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ที่มันยังไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ และณเวลานี้ช่วงนี้คนในความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาก็หายไป นะคะ ตรงนี้นะเขาก็หายไป คุณเจอความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเงียบนะคะ The Tower นะ อืม อืมนะคะ คนวันอังคารนะ The Lover ลัคนาราศีเมถุน ค่อนข้างชัดเจนนะคะเนี่ย นะ ค่อนข้างชัดเจน ฮะ Five of Wands ห้าไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรคะ ใต้สำรับเป็น Five of Swords ห้าดาบ โอ้ ห้าดาบ ห้าไม้เท้า ช่วงนี้มีเรื่องของการขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะคะ ตรงนี้นะ ช่วงนี้มีเรื่องของการขัดแย้งเกิดขึ้น บางคนบางท่านขัดแย้ง ในเรื่องหน้าที่การงาน ขัดแย้งใน การงานในที่ทำงานของคุณนะคะ มีคนพูดจาไม่ดี นินทาว่าร้ายคุณ หรือทัศนคติความคิดมันไม่ตรงกัน ไปเจอคนมีอีโก้ คนไม่ยอมลงให้คุณก็มีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของคุณตรงนี้นะคะ คุณอาจจะคบหากับคนที่หนึ่ง ช่วงนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเข้ามาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว บางคนบางท่านคือเขาเข้ามาประมาณอาจจะมากกว่า ห้า เดือน เขาอาจจะเป็นคนทางออนไลน์ หรือคนในสายงานเดียวกันกับกันกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ โปรไฟล์ของเขาดีนะคะ อืม คำพูดของคำจาของเขาดี นะคะ อืม ตรงนี้คุณก็เลยไปชอบเขานะ แต่ความสัมพันธ์เหมือนว่าหนึ่ง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ได้ อ่า ยังไม่ได้มั่นคงด้วยกัน อะไรทำนองนี้นะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครืออยู่นะคะ ตรงนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครืออยู่นะ แล้วณเวลานี้ช่วงนี้เร็วๆนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนคนนี้เขาอาจจะหายเงียบไปจากคุณนะ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นคนทางออนไลน์คือโปรไฟล์เขาดี นะคะ อืม เขาโพสต์อะไรดีๆนะคะ อืม คนคนนี้ ดูมีอนาคตดูฝากชีวิตไว้ได้ คุณก็เลยชอบ คุณก็เลยคบกับเขานะคะ แต่ณเวลาเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนคนนี้เขาหายเงียบไปนะคะ ติดต่อไม่ได้พูดคุยไม่ได้ นะคะ ตรงนี้นะ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ มีคนเข้ามาเสี้ยมเข้ามาสอนในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นคนใกล้ตัวก็ได้ คนรอบข้างก็ได้ เพื่อนฝูงก็ได้นะคะ คุณกับเขาก็เลยทะเลาะกัน ก็เลยมีปัญหากันนะ ทั้งที่ผ่านมาความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาก็ได้ แต่อาจจะเกิดจากมีคนเข้ามาเสี้ยมเข้ามาสอดเข้ามาวุ่นวายนะคะ เข้ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มาพูดเป่าหูนะคะ ให้คุณกับเขา ไม่คุณก็เขาก็ไปเชื่อนะคะ ก็เอามาทะเลาะกัน ท้ายที่สุดเหมือนช่วงนี้หลบหน้าหนีหน้ากันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยด้วยกัน คนคนนี้เขาก็หายไป เขาก็เงียบไปจากชีวิตของคุณนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นอ่ะ คุณเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะ คนวันอังคารได้ ธาตุดินกันพฤษภมังกรได้นะคะ ธาตุ อ่า The Lover นะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะทุกคน อ่ะทีนี้ ค่ะ พลังงานของเขานะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไง เขาหายไปทำอะไร นะคะ ตรงนี้นะ คนที่มีประเด็นมีปัญหากับคุณเนี่ย ที่เขาหายไปเนี่ย เขาไปทำอะไรอยู่ นะคะ ดูกันนะ หกใบเหมือนกันนะคะทุกคนนะ อาจะฟูนะคะ คนคนนี้ โอ้นะคะ นะหนึ่ง ถ้าเขาไม่ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรเงี้ยนะ คนคนนี้เขาอาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือไม่เขาก็แบบไปลั้นลาไปเฮฮาปาร์ตี้นะคะ The Magician คนวันพุธ หา Page of Swords เด็กถือดาบ ที่จริงแล้วคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณเลยนะคะ ตรงนี้นะ เขาอาจจะไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณเลยนะ เราเห็นเขาไปเฮฮาไปลั้นลา เขาอาจจะโพสต์ว่าเขาไปเที่ยวไปดื่มไปกินไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะ คุณอาจจะไปเห็นว่า เอ๊ะเขาเดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายร้านนั้น เดี๋ยวก็ไปถ่ายร้านนี้ เดี๋ยวก็ไปถ่ายว่ากินอาหาร เดี๋ยวก็ไปถ่ายว่าไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วคนคนนี้อ่ะเขาก็วนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้เขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะอาเจ็ดเหรียญนะ คนคนนี้หนึ่งนะคะ มีการรอคอยนะคะ มีการอดทน มีการรอคอย มีการคาดหวังนะ ดีไม่ดีช่วงนี้เขาอาจจะไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องเงินเรื่องทองก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ พยายามที่จะไปเฮฮาปาร์ตี้ไปมีความสุขนะคะ ไปพักผ่อนนะ โอ้ถ่าย ถ่ายแต่เรื่องดีๆนะคะ ลงโซเชียลให้คุณได้เห็นนะคะ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้คือเขาก็ไปเก็บเงินเก็บทองนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่องงานนะ ไปเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้นะคะ ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณนะ เขาก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ ตรงนี้นะ คน คนคนนี้เขาก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ตัวคุณ เขาก็นึกถึงคุณ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ก็พยายามที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะ ไปเฮฮาปาร์ตี้ ไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงนะคะ พยายามที่จะไม่นึกถึงแต่จริงๆก็นึกถึงคุณนะ แล้วก็วนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวคุณ คอยแอบส่องแอบมองคุณนะคะ ตรงนี้อ่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มากก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนปากแข็ง เป็นคนใจ เป็นคนใจแข็งนะคะ ออกไปทำนองคนซึนๆนะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองคิดถึงคุณ ไม่ยอมรับว่าอยากกลับมาหาคุณนะคะ ตรงนี้เห็นไหมราชาถือดาบนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน คนคนนี้นะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนได้นะ แล้วก็คนวันพุธนะคะ ตรงนี้อ่ะทีนี้นะคะ ตรงนี้ เรามาดูกันนะว่าคนคนนี้อ่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหม แล้วเขากลับมาทำไมนะคะอ่ะเขาจะกลับมาไหม สองเหรียญ โอ้ ชัดเจน เขาจะกลับมานะคะ แค่ใบนี้ขึ้นก็ชัดเจนแล้วเนาะว่าเขาจะกลับมา อ่ะ แล้วทีนี้เขากลับมาทำไมนะคะ เขาจะกลับมาทำไม กลับมาเพราะอะไร กลับมาทำไม อ๋อ ราชินีถือดาบนะคะ เพราะกลัวคุณจะตัดเขา นะคะ ตรงนี้ เพราะกลัวคุณจะเลิกกับเขา เพราะกลัวคุณจะตัดเขา นะคะ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเงียบ ยิ่งคุณแบบไม่มีปฏิกิริยา คนคนนี้เขาก็ยิ่งกลัว และเห็นไหมคนคนนี้เขากลัวนะ เขากระวนกระวาย เขากลัวว่าคุณจะตัดเขาไปจริงๆ คุณจะเลิกกับเขาจริงๆ นะคะ คนคนนี้เขาก็เลยกลับมานะ อา อัศวินถือดาบนะ เขาจะกลับมามี action กับคุณนะคะ นะ เขาจะกลับมามี action กับคุณ นะคะ อะไรที่ค้างคากันอยู่คนคนนี้เขาก็จะกลับมาเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะคะ จากนี้ กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ กลับมาเพื่อพูดคุยกันดีๆ นะคะ กลับมาเพื่อได้เริ่มต้นกันอีกครั้ง นะ อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ อะไรที่ยังไม่เคลียร์ คนคนนี้เขาก็จะมาเคลียร์ให้มันรู้เรื่องนะคะ ดีไม่ดีเขาอาจจะกลับมานะคะ เห็นไหม เขากะ เขาอาจจะกลับมาผ่าน เอ่อ แบบไปปรึกษากับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มา อาจจะมาเข้าทางเพื่อนคุณ หรือไม่คนคนนี้คือเขาก็จะกลับมาแหละนะ แล้วเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาให้ได้ด้วย ตรงนี้เขาจะกลับมาให้ได้ด้วยนะทุกคน อา เด็กถือดาบนะ อะไรที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา ที่ยังไม่เคลียร์ ที่ยังขมุกขมัวอยู่นะ เขาจะกลับมาแก้ไข นะ จะหวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะ โอ้ สิบถ้วยคือคนคนนี้เขาอยากมั่นคงกับคุณนะคะ นะ ที่ผ่านมาเขากับคุณอาจจะไม่มั่นคงกัน หรือยังคลุมเครือกันอยู่นะ แล้วยังไปเชื่อคำพูดของคนอื่นด้วยเนี่ย คนคนนี้เขาก็จะกลับเข้ามาแก้ไขนะ เขาจะไม่หูเบา เขาจะหนักแน่นนะ เขาจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ เพราะเขาวางเป้าหมายเอาไว้กับคุณนะคะ เขาอยากมั่นคงกับคุณนะคะ เห็นไหมตรงนี้นะ นะคะ ตรงนี้นะ สำหรับท่านนะคะ ตรงนี้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง นะคะ ตรงนี้อ่ะ ทีนี้นะคะ นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะว่าในใจเขาเนี่ยคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อืม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ใบแรก อ่า หกถ้วย เขาคิดถึงคุณ นะคะ เขาคิดถึงคุณ นะ ในใจเขามีแค่คุณ คุณคือคนที่แบบเข้ามา ตราตรึงในใจเขาเลยนะคะ เดอะซันนะ อยากสมหวังกับคุณ อยากมีอนาคตด้วยกันกับคุณ สิ่งที่เราวางแผนกันไว้ วาดฝันกันไว้ นะ เขาอยากทำให้มันเป็นจริง นะคะ ตรงนี้นะ อ่า ห้าไม้เท้านะ ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะหูเบา ฟังคำคนอื่น ฟังคำคนที่เข้ามายุแยงตะแคงรั่ว แล้วก็เอามี เอามามีปัญหากับคุณนะคะ สิ่งที่เขาคิดและอยากบอกคุณคือนะ คือคนคนนี้เขาอยากมาขอโทษคุณนะคะ เขาอยากมาง้อมาขอคืนดีกับคุณ เขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะปากแข็งนะคะ ปากแข็งหรือไม่ยอมรับว่าตัวเองคิดถึงคุณเนี่ย คนคนนี้ณเวลานี้เขาก็ยอมรับได้แล้วนะคะ อืม คนคนนี้เขาก็ยอมรับได้แล้วนะ เขาจะมาง้อมาขอคืนดีคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ อืม นะคะ คนคนนี้เขาจะมาแก้ปัญหาให้มันเรียบร้อยนะ เขาจะมาแก้ปัญหาให้มันเรียบร้อย เขายังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะไปต่อได้นะคะ เขาอยากกลับมาพูด อยากกลับมาคุยกับคุณนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้พูดได้คุยกับคุณนะ คนคนนี้เขาก็แบบ เขาก็วุ่นวายใจ เขาก็ไม่มีความสุขนะคะ เขายังอยากมีคุณในชีวิตของเขานะ นะคะ บางคนบางท่านถ้าคุยกันผ่านทางออนไลน์นะ คือความรู้สึกของเขาคือเขาก็อยากกลับมาคุยกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ อ่า เก้าถ้วย คุณคือยังไงดีล่ะคะ อ่า การมีคุณในชีวิตนะคะ ความรู้สึกเขานะ การมีคุณในชีวิตทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะ มัน มัน มันมีความสุขนะคะ มันเต็มอิ่ม มันเต็มที่นะคะทุกคนนะ เหมือนเขาพอใจในชีวิตที่เขาจะมีคุณนะ เขาพอใจที่เขาจะมีคุณในชีวิตนะคะ เขามีความสุขที่เขาจะมีคุณนะ ณ เวลาเนี้ยนะ ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่ได้มั่นคงกับคุณหรือความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ อืม คนคนนี้เขาก็จะชัดเจนกับคุณนะคะ ตรงนี้เห็นไหม มีหนึ่งดาบขึ้นมาแล้ว ต่อไปนี้เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ อืม เขาจะมั่นคงกับคุณ เขาจะแสดงให้คุณเห็น เขาจะทำให้คุณเห็นด้วยค่ะ ตรงนี้ชีวิตนี้คนคนนี้เขาอยากมีคุณ คุณคือความสุขของเขานะคะ คือคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันพร้อม มันครบ มันบริบูรณ์นะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอ่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ ตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ สักหกใบนะ พลังงานของคุณ energy ของคุณว่าคุณเป็นยังไงแล้วนะคะ ถ้าพลังงานตรงนะ แสดงว่าเป็นกองนี้เป็นกองของคุณ ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็ไปฟังกองที่หนึ่งหรือฟังเพลินๆได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ พลังงานของคุณ energy ของคุณ คุณเป็นยังไงบ้างแล้ว ท่านที่เลือกกองที่สองอา The Tower โอ้นะคะ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณคะ นะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นกระทันหันมากในชีวิตของคุณ บางคนบางท่านมีเรื่องของการเลิกรา การจากกัน บางคนบางท่านเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วมาก ชนิดที่ อ่า ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือดาบ อา Page of Swords โอ้เป็นเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะกัน การมีปัญหากันนะคะ ดูเหมือนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับใครบางคน มีเรื่องความขัดแย้งกับเขา นะคะ ตรงนี้ สองไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้ นะคะ ตรงนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้ นะทุกคน สามไม้เท้าโอ้นะคะ เป็นเรื่องของมือที่สามหรือเปล่าคะเนี่ย นะ เป็นเรื่องของมือที่สามไหม เขาไปดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วเขาก็โป๊แตกคุณไปจับได้ว่าเขานอกใจคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วณเวลานี้ก็อยู่ในเวลาที่กำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ คุณกำ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ กำลังวางแผน กำลังมองสถานการณ์ กำลังคิดอยู่ว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี นะคะ ตรงนี้นะ สี่ดาบ โอ้ เป็นช่วงของการพักการเบรก ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะ อืม คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเหนื่อยมากนะคะ ทำให้คุณรู้สึกท้อใจ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจนะ และช่วงเวลานี้นะ คุณก็ต้องการเบรก ต้องการพัก นะคะ ตรงนี้คุณต้องการเบรก ต้องการพัก บางคนบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบห่างกันสักพักคือดีที่สุด นะคะ ตรงนี้นะ นะ อาจจะยังตัดไม่ได้ แต่คือแบบห่างกันสักพักจะดีที่สุด Strength ลัคนาราศีสิงห์นะ ความสัมพันธ์นี้นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียใจ เสียความรู้สึก นะคะ แต่ช่วงเวลานี้ดูเหมือนคุณจะเข้มแข็งขึ้นแล้วนะคะ นะ พลังงานของคุณคือคุณเข้มแข็งขึ้นแล้วนะ คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณสตรองขึ้น นะคะ ตรงนี้ อ่า Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ถ้าที่ผ่านมาชีวิตเจอแต่เรื่องไม่ดี เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คนในความสัมพันธ์ไปดึงใครเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของเรา นะคะ อืม ทำให้เราคิดมาก เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไม่จบไม่สิ้นกันสักที นะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นมากกว่านี้ หรือบางคนบางท่านนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเลิกกับคนคนนั้นไปแล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเลิกกับคนคนนั้น แล้วก็พักเบรกความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ ยังไม่คิดที่จะคบกับใคร ยังไม่คิดที่จะดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วช่วงเวลานี้ก็เข้มแข็งขึ้นแล้วนะ มีความสุขขึ้นแล้วนะคะ นะ แต่อาจเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะมีคนเก่าของคุณที่วนเวียนกลับมานะคะ ตรงนี้ อาจะ Empress จักรพรรดินีนะ บอกเลยว่าช่วงนี้คุณมีความสุขดีนะคะ นะ คุณมีความสุขดี อ่ะ ตอนแรกแม่หมอบอก หกใบนะคะ เพลินนะคะ <laughs> แปดใบ อ่ะทุกคนนะคะ ถือว่า แปด ใบไปเลยแล้วกันนะ อาจจะ Empress นะ ช่วงนี้คุณมีความสุขดีนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ว่าคุณรักใครคุณก็จริงจังกับคนคนนั้นนะคะ คุณก็จริงจังจริงใจนะ อยากสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับคนคนนั้น นะ อืม แต่ณเวลานี้แม่หมอบอกเลยนะคะว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นแล้ว นะ คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขได้ด้วยด้วยตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีใครหรือไม่จำเป็นต้องแบบ ถ้าใครไม่ดีนะคะ เข้ามาไม่ดีในชีวิตของคุณ คุณก็แบบสามารถตัดออกไปได้ นะ คุณไม่ได้รู้สึกทุกข์ ไม่ได้รู้สึกร้อนใจเลยนะคะ ตรงนี้ นะ พลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นนะคะอ่ะคุณเป็นคนวันอังคารได้นะ เป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุนลัคนาราศีสิงห์นะคะลัคนาราศีธนูมีนคนวันพฤหัสแล้วก็คนวันศุกร์ นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูกันนะ พลังงานของเขานะคะนะคนที่ช่วงนี้อาจจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ นะคะอืมคนที่คุณอาจจะจบไปแล้วแล้วเขาวนเวียนกลับมาในช่วงเนี้ย คนคนนี้เขาเป็นใครเป็นคนลัคนาราศีอะไร หนึ่งไม้เท้าอืม อืมคนคนนี้เหมือนเขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ มาง้อมาขอคืนดีคุณ นะคะตรงนี้อืมราชาถือถ้วยธนากรกฎเมจิกอ่าอัศวินถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะอืมคนคนนี้เคยจบกับคุณไป นะทุกคน คนคนนี้เขาเคยจบกับคุณคุณไปเป็นคนทางไกล ได้เหมือนกันนะทางไกลต่างชาตินะคะต่างประเทศต่างจังหวัด นะคะตรงนี้คนที่คุณเคยมีปัญหามีความขัดแย้งกับคุณ เคยเลิกลากันไป เคยจบกันไป นะคะคนที่คุณอาจจะบล็อกอาจจะปิดกั้นไว้ นะเหมือนช่วงนี้เขาจะกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณนะเหมือนจะมาง้อมาพูดดีๆกับคุณ นะคะตรงนี้ อ่าสี่ดาบ คนที่คุณห่างไปนะคะตรงนี้นะคนคนนี้นะคนที่คุณตัดไปนั่นแหละ อ่าเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละนะคะ นะเป็นคนเก่าของคุณนะคะคนที่คุณจบไปคนที่คุณตัดไป นะคะตรงนี้นะ คนที่คุณแบบจบไปเพราะว่าเขาอาจจะหักหลังคุณไปดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ นะคะ นะ คนเก่านะคะช่วงนี้นะเขาจะวนเวียนกลับมาคุณนะคะตรงนี้พลังงานของเขานะคนคนนี้เป็นคน ต่างประเทศคนไกลคนต่างชาติได้คนที่มีประเด็นกับคุณ นะคะคนที่มีประเด็นกับคุณคนที่คุณเคยตัดไปคนเก่าของคุณ ที่คุณอาจจะบล็อกไปแล้วก็ได้นะที่มีกำแพงใจให้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือเป็นคนที่คุณจบแบบ อ่ะห่างกันไปเงียบกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้อ่ะคนคนนี้เป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกได้ธาตุดินกันพฤษภมังกรลัคนาราศีกรกฎธาตุลมตุลกุมเมถุน อ่ะทีนี้ นะคะ เขากลับมาทำไมคะ นะ เขากลับมาทำไม นะคะ เขากลับมาทำไมนะคะ อา นะ หมอเจี๊ยบอาจจะไม่ได้ถามเหมือนกันนะคะในสองกอง แต่หัวข้อคำถามหลักก็จะถามเหมือนเดิมนะคะ แต่หัวข้อย่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ถามเหมือนกันนะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าสถานการณ์ในไพ่นะคะ ตรงนี้นะ แล้วแต่พลังงานที่มันออกมาเนาะ อ่ะ อ๋อ ออกมาสองครั้งแล้ว กลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาขอโอกาส นะ ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่คนคนนี้เขากลับมานะ โอ้ อยากจะกลับมา เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ อยากจะกลับเข้ามาให้ได้ด้วยนะ อยากกลับมาขอโทษ กลับมาง้อ กลับมาขอคืนดี กลับมาขอโอกาสกับคุณ นะคะ ตรงนี้ อืม อ่ะ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะเห็นไหม คือคนคนนี้เหมือนเขายังตัดคุณไม่ได้ นะ เขายังตัดคุณไม่ได้ นะคะ หรือ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นด้วย นะคะ ตรงนี้ อา คนคนนี้เขาบอกว่าเขารักคุณนะคะ ตรงนี้นะ สองถ้วย เขาบอกว่าเขารักคุณ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ ยังตัดคุณไปไม่ได้ แล้วณเวลาเนี้ยนะ มันก็อาจจะผ่านไปสักพักแล้วก็ได้เหมือนกันนะ คนคนนี้เขาก็เลยแบบกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณ หรือไม่ถ้าไม่ได้ผ่านไป อ่า สักพักหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะคิดว่าแบบช่วงนี้คุณอาจจะหายแล้ว หรือคุณอาจจะดีขึ้นแล้ว เขาก็เลยแบบ กลับมานะ กล้ากลับมาพูด กล้ากลับมาคุยกับคุณ นะคะ ตรงนี้ โอ้จริงด้วยนะ ทั้งเด็กถือถ้วย ทั้งราชาถือถ้วยเลยอะทุกคน นะ คือกลับมาง้อ กลับมาขอคืนดีแหละ นะคะ อืม กลับมาขอโอกาสกับคุณนะ หวังว่าคุณจะให้โอกาสกับเขา นะคะ ตรงนี้ อืม หวังว่าคุณจะให้โอกาสกับเขา สิบเหรียญ โอ้ นะ คนคนนี้คือเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ ตรงนี้นะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ The Fool นะ นะคะ ที่ผ่านมาคนคนนี้ นะคะ อืม ที่ผ่านมาเขาอาจจะให้ความมั่นคงกับคุณไม่ได้ นะ นะ ให้ความกับคุณ ให้ความมั่นคงกับคุณไม่ได้ หรือไม่ได้มั่นคงกับคุณมากพอ นะคะ เขาแบบ เขาไปหลงระเริงนะคะ เขาไปหลงระเริงไม่มั่นคงกับคุณนะ แต่ท้ายที่สุดคนคนนี้ เขากลับมารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เขากลับมารู้สึกว่าเขารักคุณนะ เขาเลยอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง เขาหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขากลับมานะ ให้โอกาสเขามากลับมาเริ่มต้นใหม่ นะ แล้วเขาก็อยากกลับมาให้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นะ เขาอยากกลับมาให้ได้ด้วยนะ เขารักคุณนะ เขายังมีใจให้คุณอยู่นะ คนคนนี้คือเขามองคุณว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะ คือคนที่ให้ความมั่นคงกับเขา นะ คือคนที่จริงจังกับเขานะคะ แล้วเขาก็อยากจะกลับมาจริงจังกับคุณนะ ไม่มีใครดีเท่าคุณอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ไม่มีใครดีเท่าคุณอีกแล้ว คนคนนี้เขาก็เลยอยากจะกลับมานะ เขาอยากจะเสี่ยงกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่นะ อืม เขาหวังว่าคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่นะ คนคนนี้เขาก็หวังว่าเขาจะกลับมาชีวิตของ กลับมาในชีวิตของคุณได้นะคะ ตรงนี้นะ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะอ่ะทีนี้นะคะ ตรงนี้นะ ในใจเขานะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ คะ ตรงนี้ ในใจเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในใจเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะใบแรกดูนะคะ จะหายเป็นเซตราชีพระจันทร์นะคะ อืม เขาว่าคุณน่าหลงใหลนะ นะคะ เขาว่าคุณคือคนที่น่าหลงใหล มีเสน่ห์ มีมนตา มีมนต์สะกด เขาหลงใหลคุณ เขาชอบคุณนะคะ ตรงนี้นะ และคนคนนี้คือเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณด้วย เขาเลยอยากกลับมาง้อ อยากกลับมาขอโอกาสจากคุณ เห็นไหมคะ หนึ่งถ้วยนะ เขายังมีความรู้สึกให้คุณอยู่นะ นะคะ โอ้ หน้าเด็กถือถ้วยนะคะ ณ เวลานี้นะ เขาคิดนะคะ เขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะ ตรงนี้ เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณ อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนไม่ดี ทำตัวไม่ดีนะคะ เสเพไหม หรือว่าแบบหลงระเริงนะคะ ไม่จริงจัง ไม่มั่นคงกับคุณ จนคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตนะ เหมือนคนคนนี้เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้แล้ว เขาได้รับประสบการณ์แล้วนะคะ ณ เวลาเนี้ยนะ เขายังมีความรู้สึกให้คุณอยู่ เขาเลยกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะ อ่านะ อ๋อ ราชินีถือไม้เท้านะ นะคะ อืม แฮงแมน คนคนนี้เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ตรงนี้เห็นไหม คนคนนี้เขาขาดคุณไม่ได้นะ เขายังยึดติดอยู่กับคุณนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะ คือคนที่เขาแบบมองว่าฝากชีวิตไว้ด้วยอะทุกคนนะ ฝากชีวิตเอาไว้ได้นะคะ เขาเลยอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาเริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้เห็นไหม เขาอยากสร้างความมั่นคงกับคุณนะ นะคะ ตรงนี้นะ เขารู้นะว่าคุณอาจจะ เอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ ยังมองเขาไม่ดีอยู่นะ หรืออาจจะไม่ให้โอกาสเขา แต่คนคนนี้เขาจะ เขาก็จะพยายามนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขากลับมามั่นคงกับคุณจริงๆนะ อืม นะคะ ใต้สำรับนะคะเป็นหนึ่งไม้เท้าแล้วทุกคนเห็นไหม นะคืออยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้ว นะความรู้สึกของเขาอ่ะคือเขายังตัดขาดจากคุณไม่ได้เขาก็เลยอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะอืมแล้วเขาก็รู้ด้วยนะที่ผ่านมาเขาเป็นคนไม่ดีในสายตาคุณ นะคะเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนเสเพเป็นคนไม่ได้เรื่องในสายตาคุณแต่ณเวลานี้คือคนคนนี้เขาจะกลับมาในชีวิตคุณแล้วจะมาทำให้คุณเห็นให้ได้ว่าเขาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะอ่ะ นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ คะตรงนี้อ่ะคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณคะ แปดเหรียญต้องการที่จะ อ๋อ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ต้องการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะอืม ต้องการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง นะคะอืม นะอะไรก็ตามที่เคยมีปัญหาที่ยังค้างคากันอยู่นะที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้เขาก็จะกลับมาแก้ไขกลับมาปรับปรุงกลับมาเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น นะคะตรงนี้ นะคะตรงนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวก ฮีลจิตใจให้คุณได้หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบเก้าห้า Tarot ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ